สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ซุปเปอร์นายก็สิพาพี่น้องมาหาลุยดักหนูครับผม ใส่บ่วงหนูครับผม หลังจากเมื่อคืนนี้ได้หนูตัวเดียวครับผม ได้แต่หนูสั้นตอก เป็นหมายเก่าๆเขาเจ้าครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหมายใหม่ครับผม มาพ้อพอดีมาเมื่อวานมาจากไอ้อันใส่บ่วง บัดนี้ขี่มา มาจอดนี่ทำธุระครับ มาจอดถนนใหญ่นี่ครับ หมายถนนใหญ่ก็มาจอดปุ๊บ มาทำธุระส่วนตัวอยู่วัง เลยย่างลงมาเบิ่งป่าอ้อยนี่ครับ เห็นพอดี โอ้ หมายนี่บ่มีคนซูนครับผม ยังมีคนซูนครับผม ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ ฝั่งทางนี้เป็นป่าอ้อยครับ หนูก็สิคิดว่าสิลงมาป่าอ้อยป่าหยังหมดแล้ว เพราะว่าฝั่งนี้ป่าอ้อยทางนี้เขาเจ้าก็ขุดออกแล้วครับ นี่มาสองคนครับผม นี่ครับพี่บ่าวครับ มากับพี่บ่าวสองคน นี่ครับ มื้อนี้ใส่ทั้งกับครับผม กับเหล็กก็มา เยื่อข้าวโพดครับผม ใส่เป็นเยื่อข้าวโพดกับเหล็ก ทั้งบ่วงครับผม บ่วงกับประมาณ 60 หลังครับ แล้วดึกๆก็สิอ้อยเขายิงครับผม แต่ว่าตอนใส่จะไม่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งนะครับ จะรีบใส่เพราะว่ามันจะหาหมายยาก ตะเว็นก็เริ่มสิลงมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆแล้วครับผม เราจะไปหารีบใส่ เดี๋ยวมื้อแลงมารอลุ้นรอยามนำกันครับผม จะพากันพักผ่อนอยู่ตรงนี้แหละครับ พี่บ่าวครับ รอลุ้นติดตามไปนำกันครับผม พ้อกันมื้อแลงครับผม หาใส่บ่วงกันครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ตอนค่ำๆครับผม หลังจากเว็นนี่ได้มาใส่ไว้แล้วครับ ทั้งกับทั้งบ่วงครับผม คืนนี้ก็สิมาลุ้นไปนำกันครับผม ว่าจะหมานบ่หมาน ถ้าพี่น้องลุ้น หนูมันสิออกไป ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่า เพียงใดพี่บ่าว ฮะ มันคือเก่าอยู่บ่ ลุ้นไปนำกันครับ นี่ครับ เยื่อข้าวโพดยังคือเก่าอยู่ <laughs> ไม่มีอะไรเลย หมานบ่เนาะมื้อนี้ ใส่กับถิ่มไว้ครับ หลายหลังเติบอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะหมานบ่หมาน ไม้เก่าไม้ใหม่ เราคิดว่าเป็นไม้ใหม่อยู่ครับ มึงขวยครับพี่น้อง ขวยไม่ไหม้อยู่ครับโอ้โห พูดอ่ะ ขวยโคตรอลังการนะ มีหนูบ่ ป่านนี้บ่มีหนูก็จักสิว่าไงเนาะ นี่ติดแถวบ่นี่ นี่ครับ โอ้ยยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเก่าอยู่ครับ ฮะ คุณเอาห้อยมันกินน่ะ ไม่ไหม้อยู่เมื่อคืนนี่โอ้ย กลับก็คือเก่าอยู่ มันบ่ได้ออก หากินบ่คือจังได๋ พูดอ่ะ หืม
โอ้ยมีของขาวออก
ติดยัง
มีของขาว
โอ้ย โอ้ตัวงามอยู่
อยู่ตรงขาว
ก้านคอโชว์หน่อยแต้มแรกครับ
เอาละ
โอ้โห นี่ครับ
ของขาว
แต้มแรกครับผม
หนูใหญ่ยังบ่นั่น
เอาตัวใหญ่อยู่เด้อุ้ยบ่แม่นหนูต้องขาว หนูอัน
หนูขาว
หนูน้อย
หนูท้องขาว
หนูพุกน้อยลูกพี่
หนูท้องขาว
บ่ เอาหมานแล้วเฮาหมานคือเก่าล่ะ
ถือว่าแต้มแรก
ใส่ไว้คือเก่า มันหมานไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม พูดอ่ะห้อยกัดกินปลาไว้เขาเจ้าครับ มุนเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> พูดอ่ะ กัดใหม่ๆเมื่อคืนอยู่บน พังเบิด ต้นอ้อยเขาเจ้าล้มเบิดใส่ไว้นี่ ยังพอออกมันไปกระจาย พี่ห้อยกินหญ้าใหม่ๆอยู่เมื่อคืนนี่ อุ้ย มันต้องกินละ มีคว้างมันน่ะโอ้ยเพีย คว้างใหม่ๆอยู่ คัก กูดะ นี่ ไม้ใส่มึงดูเหรอพี่น้องเอ้ย จะติดกระดอ มาก็กินปั๊บ ถึงอีกแล้ว
หนูท้องขาว
เอาเลยครับตัวนี้
หนูท้องขาวหนูจิ้งหน่อย
หนูยัง
ท้องขาวหน่อย
โอ้ถึก
รอบ
รอบหัวค่ำนี่ถึกแต่หูน้องเขาเนาะ หนูน้อยกินแต่เว้น เออหมันคือเก่าละ มันลุ้นน้ำกันต่อครับผม
ถือว่าเป็นแต้มคือเก่า
แต้มคือเก่าสองแต้ม ใส่ทิมไว้หนูใหญ่มันก็มากินคือเก่าล่ะ ทีเดียว
ลงไข่นะพี่น้อง
โอ้โหพี่ครับขึ้นโชว์นะโชว์นะ โอ้ยโชว์หน่อยแต้มที่3โอ้โหใส่บิ๊กครับ เอาละครับผม แต้มใหญ่ครับผม สุดยอดครับผมมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก ใส่ไงครับใส่สวยๆครับผมหมานครับผมไปลุ้นน้ำกันต่อครับ3แต้มแล้วครับ มั่นแล้วครับขึ้นนี่ ตีดเป็นตีดแล้ว ใส่สวยๆครับ ยางมาพอคุยอีกแล้วครับเนี่ย อุ้ยมันพ่น ไป
ท่านมันก็ต่ำพี่น้อง
หยุดน้ำกันต่อครับผม
ดูอยู่
หลังนี้ มิดชีดี ปากหู้เลยตัวนี้ ปากหู้เลย นี่ปากหู้ มาออกมากับบ่เหลือ
ใช่ว่าที่นี่
โอ้ ผมครับ ห้อยกัดแอกแหลกอีเลี่ย รอบเดือกครับผม
แต่ว่าเป็นขาวครับ
ฮะ โอ้เอาอีกแล้วครับนี่ หนูน้อย หนูน้อยออกตะเวน เอาได้หยังก็เอาเบิดแล้วเฮาหากิน เอาละครับแต้มที่สี่ครับผมไซส์เล็กครับ เก็บเบิดครับเก็บเบิด มันหมานแล้วครับผมใส่ไป หนูน้อยมันกินตะเวนธรรมดาละ เดี๋ยวรอบเดือกกับเขาดอกหนูไงไปรุ่นน้ำกันต่อครับผม หลังนี้ไม่มีอะไร ไปรุ่นน้ำกันต่อครับ เงาครับ ผมคว้างมันครับใหม่ๆอยู่ เพีย อีกแล้วบ่
แล้วกระเด็นไปแล้ว
โอ้
กระเด็นไปต้องเป็นฟุต
ปาดฟงไปพุ่นอ่ะ
ก็ล่ะ
อีโอ้คือหลุดป่ะ
ครับ แล้วก็บ่กำ
หนูน้อยดินี่
จักหน่อยจักไงล่ะ
จักหน่อยจักไงล่ะดิ
แต่ว่าหามุนหมดเลย
โอ้หญ้ามูลหมดเลยว่ามันดิ้นอ่ะ
โอ้
พลาดแล้ว แต้มหนึ่ง ไป นี่ครับผม อีกแต้มหนึ่งครับผม โอ้โห หนูน้อยครับ นี่ครับ แต้มที่หาครับผม หนูน้อยเขากวน โอเคครับ หาแต้มแล้วครับ ดูน้ำกันต่อครับผม ดูน้ำกันต่อครับผม หาแต้มแล้วครับ หลังนี้คือเก่า หนูใหญ่บ่เขาในบ่ พอแต่หนูน้อยบ่ หกแน่นะครับ นี่มึงขี่มันครับ บ่ทันได้มากิน ใส่บ่วงไว้บ่เขาจัก ตัวครับ ไม้มันใหญ่ เลื่อนไปทั่ว ไปดูน้ำกันต่อครับ อีกหลังหนึ่งครับ หน้าขวยบ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้มีแต่หนูน้อยเขา หนูน้อยเขาควันครับ หนูใหญ่บ่เขาครับ นี่ครับ แต้มที่6ครับผม โอเคครับไปลุ้นน้ำกันต่อครับ สวัสดีครับผมตอนเช้าๆครับผม สวัสดีกับสิพาพี่น้องมาหาเก็บบ่วงครับ โอ้เก็บกับครับบัดนี้ทั้งกับทั้งบ่วงครับผม หลังจากเมื่อคืนนี้พาพี่น้องมายาม แล้วก็ หาเลาะเบิ่งอยู่แถวนี้ครับ เมื่อคืนนี้ได้หนูไปหกตัวครับผม หนูเทาๆนี่สองตัว นอกนั้นมีแต่หนูท้องขาว หนูใหญ่นี่เมื่อคืนนี่ได้สั่นตอกเอาครับ สั่นตอกถืกตัวหนึ่ง ตอนสั่นตอกมันบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เสียดายอยู่ ตัวใหญ่ครับ แต่มันบ่ทันได้เข้าครับ ส่วนมากเป็นตอนแต่เว็นๆนี่มันจะเป็นหนูท้องขาวนะครับ เข้าพวกหนูท้องขาวหนูน้อยออกมาหากินก่อน บัดนี้หนูใหญ่นี่สิเข้าไปหากินเลาะๆกลางป่าอ้อย คิดว่าหวังว่าตอนเช้านี่หนูใหญ่จะเข้ามา จะเริ่มเข้ามาหาเลาะๆขวยนะครับ เช้านี้ครับ เมื่อคืนนี้ก็เลยไปสั่นตอก ย่างไป ย่างสั่นอ้อมอยู่ บ่ออกมาครับผม แต่ว่านั่งฟังเสียงเพิ่นอยู่ในป่ากลางป่าอ้อยดังพัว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 อยู่กลางป่าอ้อยนะครับ หนูใหญ่ ผมเลยย่างบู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 เข้าไปกลางป่าอ้อยเลยครับ ย่างไปกลางป่าอ้อย สั่นอยู่กลางป่าอ้อย เพิ่นลืม บัดตอนไปสั่นน่ะ เพิ่นลืมเอากล้องไปนำ เอาโทรศัพท์ไปนำครับผม เลยบ่ได้เอากล้องไปนำ เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยสั่น สั่นแล้วผมเลยยิง ผมเลยออกมา มันเป็นอยู่กลางป่าอ้อยพุ้นนะครับ แล้วเช้านี้คิดว่าน่าจะมีตัวใหญ่ครับผม ซุมน้อยๆก็น่าจะบางลงแน่ๆแล้วครับ ถือว่าได้มาพอสมควรนะครับ ไปลุ้นนำกันครับผมเช้านี้ครับ ว่าจะหมานบ่หมาน คิดว่าต้องมีตัวแน่นอนครับ มั่นใจครับผม ลุ้นนำกันครับผม หลังแรกครับ ลุ้นไปด้วยกัน มีอะไรหรือเปล่า กับลั่นครับ โอ้ย กับลั่นบ่ติด หนูน้อยบ่ ยังบ่หมดอยู่ติหนูน้อยก็เลย โอ้ย กับลั่นแต่บ่ติดครับ หลังที่สอง ปึ๊บ หลังนี้ก็ลั่นคือกันน่ะ เอา กับลั่นครับผม แต่บ่ติดแหม เอ้า คือเป็นจั่งซั้น ลั่นสองหลังซ้อนเลย แต่บ่ติด เก่าโคตรจักฟงไปไส เอ้า มันคือบ่ติดวะ ลั่นอยู่บ่ติดแหม โอ้ย ร้าย ได้ใส่ไฟหม้อแบตเอาครับ โอ้ย หลังที่สาม เอา นี่ก็ลั่นคือกัน แต่บ่ติด อุ้ย ลั่นสามหลังแล้ว บ่ติด สามหลังซ้อน เช้านี้บ่ติด เอา คือว่าซั่น หลังนี้ก็ลั่นครับผม บ่ติด เอา เป็นซั่น อุ้ย กลับลั่นบ่ติด หลังนี้บ่ลั่นครับ สี่หลังลั่นบ่ติด หลังนี้บ่ลั่น บ่ติดเลย โอ้ย สี่หลังแล้วครับ ลุ้นนำกันต่อครับผม มันต้องมีหลังพลาดจักตัวละ หลายหลัง ใส่กลับไปหลายอยู่ครับ เอา หลังนี้ก็ลั่นอีกแล้วครับ คือเป็นจั่งซั้นพี่น้อง ลั่นแต่บ่ติดแหม ห้าหลังแล้วดิ แต่ลั่นอยู่นี่ บ่ติด แม่นหยังมากวนมัน โอ้ เบิ่งขวยครับผม ตอนเช้าครับ พู้นน่ะ โคตรหนูเลยครับ เฮ้ย เอ้า หลังนี้ก็ลั่นอีก โอ้ย ผมว่าคนมาเอาแท้นี่ หกหลังแล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์เลย เมื่อกี้มีคนสิลงมายามกลับอยู่ หลังนี้บ่ลั่น หลังนี้ก็บ่ลั่นครับ โอ้ หกหลังเมื่อกี้นี่ ผมว่าบ่น่าเชื่อสิมาลั่นหกหลังซ้อนนะ ลั่นหกหลังซ้อนบ่มีหยัง ผมว่าคนแท้ๆ เพราะเมื่อคืนพ้อคนอยู่สองคนครับ เขาเจ้ามาสันตอก เขาบ่รู้ว่าเขาเจ้ากลับยามใด พวกผมมันกลับก่อน ยามเสร็จพวกผมกลับเลย หลังนี้ก็บ่ติด หลังนี้เอาแล้วครับ เอ้ย หนูท้องขาวอีกแล้ว โอ้ หนูใหญ่ คือบ่ติด ติดหนูต้องขาว ถืกหางพร้อมมา เอา ตื่มกัน หลังนี้ก็ลั่นอีกแล้วครับนี่ ลั่นแต่บ่ติด เจ็ดหลัง หลังที่เจ็ดที่ลั่นแล้วไม่ติดครับ ผมว่าไม่ใช่อย่างอื่นแล้ว คนแน่นอนครับ ยามให้กันพร้อม โอ้ สุดยอดครับ คนมายามให้ ใส่เองบ่เปลี่ยนบ่เหรอ หลังนี้มีตัวครับ โอ้ย นี่ครับ คันหลังได้ติดแต่ซ่านี่ ส่ำนี้ก็อยู่เด้ครับผม คันลั่นแล้วติดโลด อันช่วงนี้มันสิติดร้อนๆ ช่วงสักเดือกว่านี่ เจ็ดหลังที่ลั่นไป ผมบ่เชื่อดอกว่ามันลั่นแล้วมันบ่ติด เป็นไปบ่ได้ครับ กับนี่เปอร์เซ็นต์ติด เปอร์เซ็นต์ติดนี่กับใส่กับนี่ 90% นะครับ คันใส่กับนี่ นี่ครับ ตัวส่ำนี้มันยังติดครับผม นี่เพิ่งติด เขาเอาบ่ทัน เอา แบ่งเขาเจ้าไปกิน นี่ครับ หลังที่แปดครับ ที่ลั่นแล้วบ่ติดนี่ มันสิเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ลอยอยู่ตรงฟ้าพุ่นครับ ปลดหนูแล้วก็โยนถิ่มไว้ โอ้ ก็ขี้ไล่ๆ กับปลดหนูแล้วก็ห่างไว้ให้แน่ก็ไคเนาะ แปดหลังครับ แปดหลังกับแปดตัวแล้วครับผม สุดยอด เจ้าใส่บ่เปลี่ยน โอ้ ลั่นแปดหลังครับ หม่องนี้ โอ้ ไปเบิ่งไม้พุ่น ไม้ ดีอย่างหนึ่งก็บ่เอากลับเฮาไปนำครับ เห็นขี่รถมาอยู่เมื่อกี้นี่สองคน สิเป็นสองคนเมื่อคืนที่พ้อนะครับ สิตั้งใจสิมาเอากลับยามมื้อเช้าบ่ คือจั่งใด เห็นผมเลยขี่รถโค้งกลับ เนาะ แบ่งเขาเจ้าไปกินครับ นี่ครับ ขี้ใหม่ๆ อยู่ครับผมพี่น้อง หลังนี้บ่ลั่น คันบ่ลั่นสิบ่ มันสิจั่งซี้ล่ะครับ คันบ่ลั่นนี่สิ คันลั่นนี่ติดแท้ อันนี้บ่ ขี้ใหม่ๆ อยู่ บ่เข้า คันลั่น ซุมที่ลั่นแล้ว เสร็จเขาเจ้าครับ ผมว่าแปดหลังปานนั้น เขาเจ้าเอาไปครับ ดีเนี่ยเขาเจ้าบ่เอากลับไปนำ เออ เสร็จเรียบร้อยครับผม ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เช้านี้ก็ได้ซ้ำนั่นแหละครับ ไอ้หนูเพิ่มขึ้นมาสองตัวครับผม หนูน้อยครับ แปดหลังเขาเจ้าก็เอาไปกินหมดครับผม เอาแบ่งเขาเจ้าไปกิน นี่ครับ หมายป่าอ้อย แต่เมื่อคืนมาพ้อข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้แหละครับ พ้อข้าเจ้าไปนี่เขาเจ้าก็เลี้ยวไปกินครับผม แบ่งเขาเจ้าครับผม เขาเจ้าใส่บ่เป็น เขาเจ้าใส่บ่เป็นก็แบ่งเขาเจ้าไปกินครับผม พ้อกันหมายหน้าครับผม คลิปหน้าครับผม จะหนีๆไปมองเที่ยนั่นจักหน่อยดอก ใกล้หนทางเลยเขาเจ้าก็หากินคือกัน บัดนี้เขาเจ้าก็มันใส่มั้ง เขาเจ้าเลยเอาไป แบ่งเขาเจ้าไปกินครับผม เจ้าของก็ได้ซุ่มเศษเหลือๆเขาเจ้า เมื่อคืนก็ได้หกตัวครับ เป็นแปดตัวครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับผม โอเคครับผม คลิปนี้สิจากลาพี่น้องส่ำนี้นะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ